同学们好，今天我们来学习拼音读法。สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อการอ่านพินอิน และเหมือนเดิมค่ะ เราสามารถนำใบความรู้ฉบับนี้ มาใช้ควบคู่กับการศึกษาคลิปวิดีโออันนี้ได้ ถ้าจะให้ดี คุณครูขอแนะนำให้อ่านใบความรู้ฉบับนี้ให้จบก่อนอีกหนึ่งรอบ แล้วค่อยกลับมาดูคลิปวิดีโออันนี้ใหม่ เพราะจะทำให้เรามีประสิทธิภาพในการเรียนรู้ที่ดีกว่านั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าบทเรียนกัน เรามาทบทวนเสียงพินอินกันก่อนดีกว่า กลุ่มแรก กลุ่มของพยัญชนะ
波、坡、摸、佛、的、特、呢、了、个、科、呵、鸡、七、西、支、吃、诗、日、滋、呲、丝、一、乌。
กลุ่มที่สอง กลุ่มของสระเดี่ยว
啊、o、呃、一、乌、吁。
มาต่อกันที่กลุ่มที่สามค่ะ กลุ่มของสระประสม
I、凹、安、昂、欧、翁、儿、A、N、嗯、呀、耶、幺、优、烟、央、英、英、庸、蛙、窝、歪、微。
温
歪、弯、汪、翁、约、晕、渊。
และกลุ่มสุดท้าย กลุ่มของเสียงวรรณยุกต์
啊、啊、啊、啊。
หลังจากที่เราทวนเสียงกันเสร็จแล้ว มาต่อกันที่วิธีการอ่านพินอินดีกว่าค่ะ ขั้นตอนหรือวิธีการอ่านพินอิน ก่อนอื่นเลย เราต้องรู้ก่อนว่าคำคำนั้นมีองค์ประกอบใดบ้าง แต่ละตัวอักษรจัดอยู่ในกลุ่มใด หลังจากที่เราดูในภาพรวมเสร็จแล้ว ให้เราดูแยกทีละส่วนแบบเจาะจง เช่น พยัญชนะที่ใช้คือตัวใด สระที่ใช้คือสระอะไร ออกเสียงว่าอย่างไร และวรรณยุกต์ที่ใช้คือวรรณยุกต์เสียงที่เท่าไหร่ ไหนเรามาทดลองวิเคราะห์องค์ประกอบของคำกันก่อนสิคะ คำที่หนึ่ง พยัญชนะที่ใช้คือตัวอะไร ยังจำได้ไหมคะ พยัญชนะ ตามด้วยสระ ตามด้วยวรรณยุกต์ ดังนั้นตัวที่อยู่ข้างหน้าสุดนั้นคือ พยัญชนะ พยัญชนะก็คือตัวเตอ ออกเสียงว่า เตอ ถัดไปหลังจากพยัญชนะคือสระ นั่นคือ ตัวนี้ ออกเสียงค่ะ อา อา ถัดไปวรรณยุกต์เสียงที่เท่าไหร่ อา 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 เสียงที่เท่าไหร่คะ ขีดลงแบบนี้ คำตอบคือ เสียงที่สี่ มาต่อกันที่คำที่สองค่ะ พยัญชนะที่ใช้ ใช้ตัวอะไร คำตอบคือ ตัวนี้ออกเสียงว่า เธอ เธอ ถัดไป สระที่ใช้ล่ะคะ เป็นสระสามตัวตรงนี้ ออกเสียง เอียว เอียว ถัดไป วรรณยุกต์ที่ใช้ล่ะคะ คือวรรณยุกต์เสียงที่เท่าไหร่ ขีดขึ้นข้างบนแบบนี้ เสียงที่เท่าไหร่คะ นับหนึ่ง นับสอง ตกลงว่าคือเสียงที่สองนั่นเอง คำสุดท้าย พยัญชนะที่ใช้คือ C H ตัวนี้ออกเสียงว่า ชื่อ ชื่อ อ่า เสียงนี้ไม่มีในภาษาไทยนะคะ ฉะนั้นครูจะเขียนเสียงเทียบเคียงเอาไว้ให้ ที่ใกล้เคียงที่สุดนะคะ ถัดไป สระ คือสามตัวนี้ A N G ออกเสียงค่ะ อัง อัง อ่า แล้ววรรณยุกต์ วรรณยุกต์คือเสียงที่เท่าไหร่คะ ขีดแนวนอนเฉยๆเลย เริ่มมาเสียงที่หนึ่งก็เหมือนกันแล้ว ดังนั้นเสียงวรรณยุกต์ตรงนี้ใช้วรรณยุกต์เสียงที่หนึ่งนั่นเองค่ะ ทีนี้มาถึงคิวที่เราต้องอ่านออกเสียงคำแล้ว หลังจากที่เราวิเคราะห์คำออก ให้เรานำสิ่งที่เราวิเคราะห์ได้มาผสมเข้าด้วยกัน มาเริ่มที่คำที่หนึ่งค่ะ คำนี้เราวิเคราะห์กันไว้ว่ายังไง ใช่แบบนี้หรือเปล่า ให้เราโฟกัสค่ะที่พยัญชนะออกเสียง เสียงเตอ อย่างนี้ เสียงเตอ ก็เป็นเหมือนเสียงกอเต่าของบ้านเรา ฝึกออกเสียงค่ะ เตอ อา ตา เตอ อา ตา ผันเสียงวรรณยุกต์ ถ้าใครตั้งเสียงไม่ได้ แนะนำให้ฝึกออกเสียง อา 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 แล้วค่อยแทนเสียงคำที่เราได้ลงไป เช่น เตอ อา ตา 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 อีกหนึ่งครั้งค่ะ เตอ อา ตา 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 นักเรียนสังเกตค่ะ คำคำนี้ใช้วรรณยุกต์เสียงที่เท่าไหร่คะ หนึ่ง สอง สาม หรือสี่ เสียงที่สี่นะคะ เราออกเสียงวรรณยุกต์เสียงที่สี่ไว้ว่ายังไงคะ ตา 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 อ่า เราออกเสียงที่สี่กันว่าตา ดังนั้นคำคำนี้อ่านออกเสียงว่าต้านั่นเองค่ะ คำถัดไป คำคำนี้อ่านว่ายังไงคะ พยัญชนะเสียง เธอ สระเยา บอกแล้วว่าให้เราโฟกัสแค่ตรงนี้ว่าคือตัวอะไร เสียงเธอก็เป็นเหมือนเสียงทอทหารของบ้านเรานั่นแหละค่ะ เธอ เอียว เทียว เสียงที่ครูเขียนเป็นเพียงเสียงเทียบเคียงนะคะ ไม่ใช่เสียงจริงๆ เธอเอียวเทียว อ่านเสียงวรรณยุกต์ค่ะ เที่ยวเถียวเที่ยวเที่ยว อีกหนึ่งรอบ เที่ยวเถียวเที่ยว เที่ยว คำคำนี้ใช้วรรณยุกต์เสียงที่เท่าไหร่คะ ขีดเฉียงขึ้นบน นับหนึ่ง สอง สาม สี่ เฉียงขึ้นบนเสียงที่สอง ย้อนลงมาดูค่ะ เสียงที่สองเราออกเสียงว่ายังไง เที่ยว เถียว ดังนั้นคำคำนี้อ่านออกเสียงว่า เถียว และคำสุดท้ายค่ะ คำคำนี้พยัญชนะ ชื่อ บอกแล้วนะ ได้แค่เสียงเทียบเคียง เพราะไม่มีในภาษาไทย อัง รวมกันค่ะ ชื่อ อัง ชัง เขียนยังไงดีเอ่ย ไม่มีเสียงในภาษาไทย งั้นครูไม่เขียนดีกว่าเนาะ ชื่อ อัง ชัง ใส่เสียงวรรณยุกต์ค่ะ ชัง ช้าง ช่าง ช่าง อีกหนึ่งรอบ ช่าง ช้าง ช่าง ช่าง เสียงวรรณยุกต์ตรงนี้คือเสียงที่เท่าไหร่คะ นับหนึ่ง สอง สาม และสี่ เสียงที่หนึ่งนั่นเอง เสียงที่หนึ่งเราออกเสียงว่า ช่าง รู้หลักการแล้ว ทีนี้มาลองฝึกอ่านคำศัพท์กันค่ะ เรามาฝึกอ่านพร้อมๆกันนะคะ คำแรก วัว อา พา พา ผา ผ่า ผ้า หรือใครที่ชำนาญแล้ว สามารถใช้วิธีสะกดระหว่างพยัญชนะกับการรวมเสียงของสระและวรรณยุกต์เข้าด้วยกัน เช่น วัว อา ผา คำที่สองค่ะ เค ไอ ไค คาย ขาย ข่าย ค่าย เค ไอ ไค เล เอย เลย เลย เหลย เหลเล่ หรือ เล เอ เล่ คำถัดไปค่ะ เค อง คง คง ขง คง คง หรือ เค อง คง สุดท้าย เธอ เอียน เทียน เทียน เถียน เทียน เที่ยน หรือ เธอ เอียน เถียน
เป็นยังไงกันบ้างคะออกเสียงกันได้บ้างไหมเอ่ย แต่ก่อนจะจบคลิปนี้ไปครูขอฝากการบ้านไว้หนึ่งคำใน ชวนคิดก่อนจากคำคำนี้ออกเสียงว่ายังไงไหนลองกลับไปคอมเมนต์บอกกันในเฟซกลุ่มหน่อยค่ะ ทิ้งชื่อทิ้งคำตอบเอาไว้ แล้วเดี๋ยวครูจะติ๊กให้คะแนนพิเศษกันไปเลยสำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ใจเจียน